สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว Pocky รสส้มยูซุจาก miyasaki ค่ะ แกะเลยนะคะ เราไปเจอตัวนี้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ปกติกินแต่รสช็อกโกแลตชาเขียวแล้วก็อัลมอนด์นะคะ โดยเฉพาะอัลมอนด์นี่ชอบมากเลย แต่กินเยอะๆก็อ้วนนะจ๊ะ ฉะนั้นเราจะไม่กินเยอะนะคะ แกะมาแล้ว อุ้ยอ๋อหอมกลิ่นส้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ ดึงมาสองแท่งเลย แบบว่ามันหอมมากเลยอะ หอมกลิ่นส้ม หอมมากกินดูนะคะ อร่อยดีค่ะ มีความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ของส้มนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ากินแล้วรู้สึกว่า หอมหวานสดชื่นด้วยนะคะ เพราะมันมีความเปรี้ยวนะคะ บางทีการกิน Pocky ช็อกโกแลตมากๆมันก็รู้สึกว่ามันเลี่ยนนะ คือแบบเป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลตนิดนึงไม่ได้มาก เพราะว่ากินเยอะแล้วมันเลี่ยน แต่พอมากินตัวนี้นะคะ ก็แบบ อร่อยเลยนะ ฉะนั้น ใครอยากกินนี่ปิ้ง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 นะคะ ลองไปหาซื้อมากินดูนะคะเซเว่นอีเลฟเว่นมีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ